หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
วันนี้น้องบิงมาตัดผมที่ร้านครั้งแรกตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเข้าร้านตัดผมเลย
จริงเหรอ
เพราะว่าแม่ตัดให้ตลอด
แล้วทำไมวันนี้ให้เข้ามาตัดอ่ะ
แม่อยากให้เป็นทรงสวยแม่ตัดเองมันแบบ มันเป็นตามจินตนาการของความเป็นแม่ไม่ใช่ของช่าง ทุกคนวันนี้น้องบิงมาตัดผมที่ร้านซึ่งตั้งแต่เกิดมาบิงไม่เคยตัดแม่ตัด
ไบร์ทนี่คือร้านตัดผมนะเนี่ยนี่คือเก้าอี้ตัดผมเป็นแบบนี้เลยอ่ะเก้าอี้ตัดผมรถแข่งถ้าเด็กผู้ชายมาตัดนี่เหมือน
ชอบเลย
ได้ขับรถเลยนะแม่เขามีจอด้วย
นี่มี มีของผู้หญิงด้วย
ไม่กิฟดู มีจอด้วย
ใช่เผื่อเด็กๆแบบอยู่นิ่งได้ไม่นานไง
ใช่
เวลานั่งนานๆเด็กก็จะแบบ
แม่แล้วบิงอ่ะ
บิงเขานั่งได้ปกติเขา
บิงนั่งอันนี้ได้ไหมอ่ะ
อันนี้เป็นเด็กเล็กพ่อ
อ๋อเด็กอนุบาลเนาะน้องบิงขับปสองแล้ว
โหขาบิงเลยไปนู่นแล้ว
แล้วน้องบิงอยู่ไหน
น้องบิงสระผมอยู่ค่ะ
อ๋อน้องบิงสระผมนี่น้องบิงอยู่นี่ อ้าวไม่ใช่นี่ขาบิง บิงขอดูมือหน่อยนี่ เป็นยังไงบ้าง ชิวๆปะ เพลินๆนะ เคยแต่เล่นของเล่นเนาะเคยแต่ฮาร์เบอร์แลนด์เนาะที่แบบสระผมปลอมๆอ่ะอันนี้บิงสระผมจริงแล้ว นี่ตอนนี้เราสระผมก่อนก่อนจะตัดผมเราสระผมให้เรียบร้อยก่อน ไม่กิฟไม่กิฟเอาแบบนี้เลยไหมอ่ะ เนี่ย ถ้าปิดเทอมแล้วทำให้บิงแบบนี้เลยไหมเนี่ย
ใช่ปิดเทอมแม่อยากลองพามาทำสีแบบจริงๆใช่
เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยสวยนะ
หรือจะเป็นแค่ติดติดก็ได้แบบต่อผมอะต่อต่อเป็นสีอะพอเสร็จแล้วก็เอาออกมา
อ๋อต่อผมเป็นสีได้
ต่อแบบต่อแบบติดไปเลยอะ
ใช่ดีนะ
แบบไม่ต้องย้อมให้เสีย คือเขามีทำทุกอย่างเลยนะดูดิ
ทำได้หลายอย่างเลยเนาะ
ทำเหมือนเหมือนผู้ใหญ่เลย
แล้วไบร์ทอ่ะไบร์ทไบร์ทไปตัดผมเปล่า
ไปไม่อยากผมตรงเหรอ
เดี๋ยววันนี้ให้น้องตัดก่อนเนาะเดี๋ยวถ้าปิดเทอมแล้วอ่ะเดี๋ยวไบร์ทค่อยมาตัด ไบร์ทอ่ะตอนนี้น้องไบร์ทเป็นทรงผมแบบหน้าม้า ถ้าไบร์ทแบบเปิดผมขึ้นไปก็จะเป็นแบบนี้ หนูอยากผมหน้าม้าก่อนเหรอจริงเหรอ อ๋อน้องไบร์ทชอบทรงหน้าม้ามีใครตัดทรงหน้าม้ามั่ง เหมือนน้องไบร์ทเลยเดี๋ยวพ่อขอไปดูน้องบิงก่อนนะตอนนี้น้องบิงสระผมเสร็จแล้ว บิงหลับได้เลยนะลูกง่วงนอนไหม เพลินๆเหรอเวลาคนที่แบบตัดผมสระผมอ่ะมันจะหลับนะ มันจะเพลินมากเลย <laughs> แต่หนูตื่นเต้นไหม แต่สระผมครั้งแรกในชีวิต ระหว่างที่เราสระผมนะครับที่นี่ก็จะมีของเล่นให้ด้วยนี่ของเล่นเอาไว้ให้เด็กๆเพราะอันนี้ร้านตัดผมสำหรับเด็ก นี่แบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้บิงมาเลือกไปเล่น ไม่กิฟไม่กิฟซื้ออ่างอันนี้ไว้สิเดี๋ยวพ่อสั่งให้
ถ้าซื้อพ่อจะสระให้หรือเปล่า
<laughs>
อึ๊บ
อือ
นั่งรถนะคะสีชมพูได้
นั่งรถไหมนั่งได้เหรอครับ
ได้ค่ะได้หนูก็อยากจะนั่งก่อนแต่ว่ารถได้อยู่ค่ะ เอาไหนดี หน้าไหนดีรถธรรมดา
ธรรมดาธรรมดา ธรรมดาก็จะเป็นแบบ เป็นสาวไง เป็นเด็กโตไง
เอาทรงนี้นะคะ
บิงบิงเดี๋ยวพ่อเอาของเล่นมาให้นะ นี่ของเล่นรถแข่ง ไม่กิฟของเล่นรถแข่ง
พ่อให้บิงเล่นเพลินๆเลยอ่ะ
เดี๋ยวให้บิงขัดเตรียมพร้อมก่อนไบร์ท ที่นี่เขามีของเล่นให้ด้วยไบร์ทเล่นให้ดูหน่อย ต้องเล่นสองมือนะ ไม่ข้างนู้นต้องลงเรื่อยๆเออ ไปเรื่อยๆโอเค
ต้น
ชน
แมนนวลเหรอ
ใช่ <laughs> มันมันนวล
แบบหมุนหมุนสองมือ
ใช่
ไม่แต่แม่หมุนอันนี้ให้แล้วหนูหลบ
<laughs> ตอนนี้น้องบิงก็คลุมผ้าเสร็จแล้ว ขั้นตอนที่หนึ่งหวีผมจัดเตรียมความพร้อม ต่อด้วยขั้นตอนที่สองตรวจสอบว่าเราจะตัดทรงไหนดีล่ะมีทั้งตัดผมสั้นตัดผมยาวหรือจะตัดผมหน้าม้าก็มีนะครับน้องบิงอ่ะเลือกผมหน้าม้าเหมือนเดิม แล้วน้องบิงก็จะจัด แต่งทรงผมตัดข้างหลังนิดหน่อยเพื่อให้เป็นผมเหมือนเจ้าหญิงเลยจะให้แต่งตัวเหมือนเจ้าหญิงเลยและการตัดผมนะครับมีประโยชน์ด้วยนะ ช่วยป้องกันผมเสียและช่วยให้ผมดูดีขึ้นการเปลี่ยนแปลงลุคใหม่ๆทำให้ภาพลักษณ์ของเราสวยสดงดงามเหมาะกับการเริ่มต้นใหม่ด้วยนะการเล็มปลายผมที่เสียออกจะช่วยป้องกันไม่ให้ผมขาดและดูยุ่งเหยิง ทรงผมที่ถูกออกแบบมาอย่างมีเทคนิคสามารถทำให้ผมดูหนามากขึ้นด้วยและการตัดผมก็จะต้องมาพร้อมกับการบำรุงผมที่ดียิ่งขึ้นทำให้เส้นผมดูสม่ำเสมอ และทำให้การบำรุงทั่วถึงอย่างดีเลยล่ะครับ บายวันนี้เรามีเซอร์ไพรส์ เราจะไปตามหาบิงกัน ดูซิว่าบิงเสร็จยังไปขึ้นสะพานไปเลยครับ ข้ามสะพานเกาะกลางอุ้ยอุ้ยบิงสวยอะ ทุกคนวันนี้น้องบิงมาทำผม น้องบิงสวย สวยมาก โอ้ยบิงเฮ้ย บิงสวยอะ
ถ้าเราลงคลิปไปเขาก็ตัดกันเป็น
เฮ้ยทำไมบิงสวยอะ น้องบิง
คือแบบ
สวยมากทุกคน อุ้ยพ่อแบงค์แบบ
เป็นไปได้ไงอะ
เดินมาก็คือแบบเห็นสวยมาแต่ไกลเลย
แล้วไปซื้ออะไร
ไม่กิฟไม่ได้แล้วถ้าไบร์ทสอบเสร็จอะไบร์ทมาตัดเลย
แล้วก็ทำสีด้วย
ใช่ ไบร์ทที่นี่มีหลายสีเลยนะสี สีแบบแฟชั่นน่ะ จริงสวย
สอบเสร็จปุ๊บมาทำสีเลย
แล้วถ้าไบร์ททำเสร็จไบร์ทจะบอกว่าดีใจที่ได้ที่แม่ชวนหนูมาทำดูสิเป็นแบบบิงอ่ะ เฮ้ยเอาเอาชุดนี้ไปด้วยเลยไหมเข้ากับชุดนี้อ่ะ
อันนี้เป็นผ้าคลุมตัดผ
อ๋ออันนี้ผ้าคลุมตัดผมอ่ะบิง
ม
สบายไหมใส่สบายไหม ไม่กิฟทำไมตรงนี้มันโค้งๆแบบนี้
ใช่ ตัดเหมือนแม่เลย
ไม่กิฟไม่กิฟต้องดูไว้ เวลาสระผมเสร็จมันไม่เป็นอย่างนี้ใช่ไหมต้องต้องต้องเซ็ตใช่ไหม
ใช่ ต้องเซ็ตมันถึงจะโค้งถ้าสระผมเสร็จมันก็จะตรง้
อ๋อต้องเซ็ต โอ เป็นเจ้าหญิงเลย
แต่เราก็ถักเปียไปไปก่อนเสร็จแล้ว
อันนี้ใกล้เสร็จแล้วเหรอครับ เสร็จพอดีเลย อืมไม่ต้องถอดได้ไหมใส่อันนั้นละสวย
นิ้งลองดูกระจกสิ
เลี้ยงเลี้ยงมาส่องกระจก ไป
ทำเซ็ตผมเองก็ได้
ไปเดินไปดูกระจกเดินไปดูใกล้ๆเลยนี่นี่มามากระจกนี้มากระจกนี้ ไปครับ อุ้ยเป็นไง
ทำตัวเองชอบได้เลย
อุ้ยบิงสวยมาก ใช่มันมันแบบอย่างนี้เลยเนาะ เออเออมันเป็นแบบนั้นอ่ะไหนหันมาดูซิ ไหนทำมือแบบเมื่อกี้ซินี่มันเป็นแบบนี้เลยอ่ะ บิงบิงทำแบบ
กับข้าวมาตัดส่วย
นี ไหนเดินแบบซิเดินแบบ นี่ทุกคน
ถ้าแม่ตัดมันจะมีความ
ไม่กิฟไม่กิฟถ้ามีคนดูแล้วอยากมาตัดอ่ะที่นี่ที่ไหน
เซ็นทรัลอยุธยาค่ะที่ร้านร้านเขาจะอยู่ตรงโซนโรบินสัน
อ๋อ คนพี่เขามาตัดตลอดไหม
เขามีพนักงานหลายคน
อ๋อ
เพิ่งเปิดวันนี้ค่ะปิดไปประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเพิ่งเปิดวันนี้เพราะไม่มีช่าง แต่หนูก็มาฟรีแลนซ์
อ๋อ
แต่ว่าไม่รู้ว่าอนาคตจะได้
จะอยู่หรือเปล่าโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงบายด้วยนะบ๊ายบาย